บอลย้อยๆมาคาเซมิโร่โขกไว้ได้โอ้โหสบายมาอีกจังหวะหนึ่งก็โอ้โหโดนอัดเลยลูกนี้มาอีกจังหวะหนึ่งย้อยๆมาก็โขกไว้อีกแล้วมาอีกจังหวะหนึ่งพักบอลแล้วก็เล่นต่อมาอีกจังหวะหนึ่งก็โดนชนโอ้โหแข็งโป๊กเลยลูกนี้มาอีกจังหวะหนึ่งก็ให้มาก็ดักไว้ได้ มาอีกลูกหนึ่งก็โขกทิ้งออกไป
แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยคาเซมิโร่ Epic Big Time ที่ผมได้มาใหม่นะทุกคนนะก็เป็นร่างที่แบบใหม่ล่าสุดแล้วนะทุกคนนะตันร้อยสองนะถ้าใส่โค้ดเป๊ปก็จะเป็นร้อยสามนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะวิธีอัพก็ง่ายๆเลยนะทุกคนอัพผมอัพตามผมได้เลยนะผมก็จะอัพเป็นแปด สี่ ห้า แปด หกแล้วก็ สิบนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ลองเอาไปอัพตามดูนะไม่ใช่อัพ auto นะแบบนี้นะผมก็อัพขึ้นมาเองนะทุกคนนะอัพตามที่แบบ ผมชอบอ่ะทุกคนก็แบบทั้งได้ทั้งรับทั้งรุกนะสไตล์ เออถ้าอัพแบบนี้นะก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าคาเซมิโร่คู่กับไมนูมันจะโหดหรือเปล่านะผมก็จะมารีวิวคู่กันเลยนะทุกคนนะไมนูแล้วก็คาเซมิโร่นะก็ไมนูก็เป็นการรีวิวแถมไปนะทุกคนนะก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะคาเซของเรานะก็จุดเด่นหลักๆของมันก็จะอยู่ที่แบบเกมรับอยู่แล้วนะทุกคนนะไม่ได้แบบหวือหวาเรื่องเกมรุกอะไรมากมายอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะทุกคนแต่ผมเอามันเล่น ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ ได้ค่าพลังเท่ากันนะผมก็จะผมก็เลยเอาเป็น ซี เอ็ม เอฟ แทนนะมันจะได้คู่กันสวยๆกับไมนูนะก็จะประมาณนี้เลยมาแต่จังหวะนี้โดนซะก่อนอืมก็ยังชนไว้ได้ ออกมาที่แบ็กซ้ายของเรามองมองหามองหาคาเซ่ก่อน ก็นี่แหละทุกคนจุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่เกมรับนะมันอาจจะแบบไม่ค่อยวือหวาสักเท่าไหร่นะถ้าเรารีวิวแบบเต็มเต็มเกมแบบนี้นะมันก็จะแบบได้ เห็นเฉพาะแบบเกมรับอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะเกมรุกก็จะนิดหน่อยนะคาเซมิโร่ไมนูไม่ใช่ไมนู ออกมาโอ้โห ว่าจะเล่นกันสองคนแต่ยังได้อยู่นะไมนู โยนออกมาก็โขกไว้ลูกนี้เขาก็ยังได้บอลอยู่ ออกมาก็อยู่โดนดักไว้ได้แทงลองดูโอ้โหไม่ถึงเอโต้ว่ะทุกคน ยังไงทำไงเบิ้ลออกมาที่ซ้ายให้กลางมาเนมาเนมาเข้ากลางมาที่เดอะบอยเดอะบอยยกมาก็โขกเอาโขกไม่โดนแต่ก็ยังชนไว้อยู่เนมามาที่คาเซมิโร่คาเซมิโร่แทงออกมาที่เอโต้เอโต้ไม่ถึง เขาก็ยังดักบอลได้อยู่นะทุกคนก็เปิดออกมาก็โขกไว้ เนมาไม่ถึงอีกแล้ว ไมนูดักบอลไว้ก่อน เนมา ให้มาที่เมสซี่เมสซี่ทำไงคืนหลังมาก่อน ยกออกมาก็เสร็จวันบิสก้า ออกมาที่เดวิดแบ็คแฮม แบ็คแฮมทำไงให้มาที่ไมนู ไมนูผมก็จะผมก็จะแบบเล่นบอลกับไมนูแล้วก็คาเซให้มันเยอะที่สุดนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นแบบตัวแทบจะตัวรับทั้งคู่นะมันก็เลยจะไม่มันจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะถ้าเล่น ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ นะมันก็จะ เด่นเฉพาะเรื่องเกมรับเวลาเรารับตั้งรับประมาณนี้นะก็ดักไปได้จังหวะนี้มอลดินี่ มอลดินี่ให้มาที่เนมาออกมาที่ไมนูไมนูแทงมาที่แบ็คแฮมดูแบ็คแฮมแบ็คแฮมรอแล้วยกมาลูกนี้นิ่มนิ่ม โอ้โหตูโขเข้าไปสวยๆเลยนะลูกนี้นะทุกคน ก็ นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นการลำเลียงขึ้นมาของไมนูแล้วก็แบ็คแฮมนะเมื่อกี้นะก็มาดูกันต่อนะทุกคนว่าจะแบบมีสกอร์ที่สองหรือเปล่านี่มาให้มาที่คาซีคาซีลองยกดูช้าเกินไป ทำไงเอโต้ทำไงเพื่อนโดนดักไว้ให้ออกมาอืมก็ยังติดว่ะทุกคนก็เป็นลูกทุ่มของเรานะ ก็ยังได้บอลอยู่ คาซีของเรายังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเราครองบอลเยอะนะ มาเปลี่ยนออกมาที่วันบิสก้าคืนมาแล้วก็ให้ไมนู ไมนูให้มาที่คาเซให้คาเซได้เล่นบอลบ้างนะทุกคน ออกมาที่เนมา เนมาให้มาที่คาเซคาเซ ช้าเกินไปว่ะคาเซ เขาเน้นเกมรับเป็นหลักนะทุกคนคาซิมิโร่นะก็อาจจะแบบไม่วือหวาสักเท่าไหร่นะเวลาเราลุกนะแต่ก็ใช้ได้อยู่นะทุกคน มาที่ไมนูไมนูให้มาที่คาเซไม่ถึงว่ะทุกคน ชนเนมาไว้ยังไม่อยู่โอ้โหกลับไปกลับมา หมดเวลาเลยหรือเปล่าทำไงก็ยังดักได้อยู่ก็ แทงออกมาเนมาก็หมดเวลาครึ่งแรกว่ะทุกคน ก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะก็ยังไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะครึ่งแรกนะ ก็มาเปลี่ยนสักตัวสองตัวนะ เอา ปีกซ้ายมาแล้วก็เอาเมสซี่มายืนหน้าแทนดีกว่านะทุกคนนะมาดูกันต่อครึ่งหลังนะว่ามันจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่า ไปดูกันเลยทุกคน
Funcionó a la mil maravillas.
หนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะตอนนี้นะเราก็นำอยู่มาที่คา
Cedieron la pelota al rival y aprovecharon un contraataque desde
เซ คาเซลองให้คาเซ
para ponerse en ventaja.
ได้บอลเยอะๆหน่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวมองไม่เห็นเขานะไม่ได้อีกแล้วว่ะทุกคน ก็มาให้มาที่คาเซคาเซพลิกมาก็แข็งอยู่นะทุกคนเรื่องความแข็งแกร่งของเขามันก็สูงอยู่แล้วนะคาเซมิโร่นะ เรื่องเกมรับนี่ก็ถือว่าแบบ แปดเต็มสิบเลยแหละทุกคนเกมรับของเขานะ แต่เรายังไม่ได้ รับยังไม่ได้ตั้งรับเลยนะเพราะว่าเราเน้นบุกนะเกมนี้นะ เรายังไม่ได้บุกเราเลยคาเซมิโร่ยังได้อยู่ไมนูออกมาที่วานบิซาก้า วานบิซาก้าม้วนก่อนมาที่ไมนูเบิ่นออกมาเข้าหน้ามาที่เมสซี่หนึ่งสองแล้วก็ออกมาที่แบ็คแฮมไม่ได้เปิดว่ะทุกคน โดนตัดไว้ก่อนนะลูกนี้ ออกมาที่แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายจี้เข้าในมาที่เมสซี่ดักไว้ให้มาที่เอโต้ ไม่ได้ว่ะทุกคนคาเซดักไว้ก่อนเอาพลาดแล้วทุกคนชิปมาโอ้โหไม่ยิงดีกว่าวะออกมาที่ขวาแล้วลองยกมาโขกลูกนี้ ชนคานไปนะทุกคนนะ ถ้าผมจะยิงผมก็ยิงได้นะเมื่อกี้มันง่ายเกินไปนะทุกคนไม่เอาดีกว่านะ มา ดูกันต่อนะผมอยากให้คาเซขึ้นมายิงมากนะแต่มันไม่ค่อยขึ้นมานะเพราะว่ามันแบบ เป็นสไตล์ anchorman นะทุกคนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราชนะก็พอแล้วนะทุกคนนะ มาโตดักไว้ก่อน โยนออกมาคาเซมีไหมก็โขกไว้ได้เซนเตอร์ของเรา โอ้โหโดนเลยหรือเปล่าลูกนี้ก็ดักไปได้อีกแล้ว ให้ออกมาที่เคียซ่าเบิ้ลมาเร็วยังติดคาที่คาเซออกมาที่ไมนู ไมนูให้มาแล้วก็รอเพื่อนมาอีกแล้วโล่งๆแล้วเมสซี่ม้วนเข้ามาเข้าซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห สองประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนนะง่ายมากลำเลียงการลำเลียงของคาเซแล้วก็ไมนูอีกแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ทำให้เราได้สองประตูนี้มานะก็ถือว่าดีเลยแหละทุกคนมาก็ยังดักได้อยู่มาที่ไมนูชิปออกมาเบิดมาที่คาเซคาเซแทงยาวออกมาดูลองแทงอีกหนึ่งที ไม่ได้ว่ะลูกนี้ เขาโดนโดนเขาดักนะเมื่อกี้นะแทงเบาไปนิดนึงนะทุกคนมาที่
Antes de sacar el remate.
ทำไงอยู่ที่กลาง คืนมาแทงออกมาดูโอ้โหหลุดเลยลูกนี้ล้ำหน้านะว่าแล้วทำไมมันหลุดง่ายจังวะ
Pobre.
มันล้ำหน้านะเมื่อกี้นะ
Segundo gol les dio muchísima confianza.
ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็นำอยู่เราก็เล่นชิวๆไปนะทุกคนนะไม่ต้องรีบนะยังไงเราก็ มีตุนไว้สองประตู ก็ เปิดออกไปให้ลูกนี้
แล้วก็ทำไงเอโต้โขกไว้ คาเซยังได้อยู่ไมนูคาเซ ไมนูม้วนมาให้คาเซเบิ้ลมาหนึ่งสองโอ้โหไปแล้วลูกนี้ไม่ถึงว่ะ โอ้โหส้มหล่นโอ้โหไม่ยิงดีกว่านะทุกคนมันง่ายเกินไปนะโอ้โห เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
Están bien
จะยิงก็ยิงได้นะแต่ผมไม่ยิงนะนี่ไง double touch แล้วปั่นดูโอ้โหไม่ได้ว่ะลูกนี้ ทำไงปีเตอร์เช็คกว้างออกมาแล้วก็โขกไว้ทำไงยังได้อยู่โรดี้ เปดี้ไม่ใช่โรดี้โจกมาก็ติดเปดี้ เมสซี่ยังได้อยู่ไมนูไมนูช้าว่ะ โดนสวนกลับเร็วแล้วมาที่ซ้ายปาดเข้ามาที่ฮาเรนเบิ้ลมาหนึ่งสองแล้วก็ทำไงเปดี้ เปดี้ก็ส่งติดนะ ก็เป็นลูกทุ่มของเราก็เหลือแค่ห้านาทีแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะน่าจะยิงได้แค่ลูกเดียวก็ ไม่ตามตามไม่ทันอยู่ดีนะทุกคนโอ้ยเนย์มาร์ทำไงลูกนี้โอ้โห เกือบว่ะเพื่อนๆโอ้โห ก็ไม่มีอะไร น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
Que no tuvo
ถ้าเขายิงเข้าก็น่าจะยิง ผมไม่ทันแล้วน่าจะหมดเวลานะ มาไม่เป็นไรก็ให้คาเซโคกออกไปนี่แหละทุกคนจุดเด่นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะเกมรับนะไม่ค่อยแบบ มีบทบาทอะไรมากนะนอกจากเกมรับนะทุกคนเกมรับก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Pusieron contra las cuerdas.